สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะ นี่แพนจะมาทำ <laughs> ดวงรายเดือนนะคะ ของชาวธาตุอะไรนะเนี่ย ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ใช่ เมถุนตุลกุม ประจำเดือนเมษายนนะคะ พ.ศ. 2565 นะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นเช่นใด แพนจะดูให้ทุกด้านเสร็จแล้วก็ค่อยไปเน้นในด้านความรักก็จะเป็น2 part นะคะ ก็คือ part คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยรวมกันนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง part คนมีความรักก็คือได้มีการพูดคุยกันแล้ว ได้มีปฏิสัมพันธ์กันแล้วในระดับหนึ่งนะคะ มาดูกันนะคะ ขอดูตัวตนชาวธาตุลมหน่อย เป็นเช่นใด ชาวธาตุลมนี้ก็คือ อารมณ์จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสวิงนะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเขาจะใช้ในด้านเหตุและผล ทุกอย่างเขาจะใช้ความคิดก่อน การตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้นจะไม่ค่อยใช้อารมณ์ แล้วก็การพูดจาจะเป็นคนที่พูดจาตรงๆ ขวานผ่าซากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าบางคนไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็คือโดยรวมๆนะจ๊ะ ตัวตนของชาวธาตุลมนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะตอนนี้เลยนะ คุณมีความวุ่นวายในการทำงานมากๆนะ แล้วก็คุณต้องการที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดี หรือประสบความสำเร็จ หรืองานของคุณอะอยากให้ได้รับผลออกมาถูกต้องถูกใจ คือทุกอย่างจะต้องเป๊ะนะ เพื่ออะไร เพื่อคุณจะได้ นำความสุขนั้นๆ หรือสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จน่ะ ไป เพื่อบอกข่าวดีกับทางบ้านก็ได้นะ บางคนอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเนี้ย ก็มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของที่บ้าน แล้วก็ มีความรู้สึกว่า จะพัฒนาตัวตนไปเรื่อยๆ ความยุ่งความยากความลำบากอะไรไม่ได้คิด คิดแต่ว่าถ้าทำแล้วคนในบ้านสบาย ตัวเองจะลำบากก็ไม่เป็นไร มันคือความสุขและมันคือหน้าที่อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วไปดูว่าตอนนี้คนในใจของคุณเป็นเช่นใด ไม่ใช่สิคนในใจอย่าพึ่ง แล้วตอนนี้ ในด้านการงานของคุณเป็นเช่นใด ใช่ ด้านการงาน คุณเป็นคนที่มีความพยายามมากๆ อุปสรรคคือยาชูกำลังนะ เพราะอะไรคุณคิดว่า ถ้างานไม่มีอุปสรรคมันก็ไม่มัน แต่ถ้าอุปสรรคเยอะก็ปวดหัวก็ไม่ไหว แล้วเป็นคนที่ เหมือนกับทำงานหนักจนกระทั่งแบบน็อกอ่ะ ลุยลุยลุย ถึงเวลาไปแก้ไขไปไปไป จนกระทั่งว่าน็อกถึงจะหยุดนะ ไพ่ก็จะบอกให้ฟังว่าบางครั้ง พักบ้างอะไรบ้าง เข้าใจว่างานมันไม่เสร็จไม่สบายใจ แต่ถ้าเราเสร็จเนี่ย ตัวเราเสร็จน่ะ คือไปไม่ได้เนี่ย งานไม่เดินเนี่ย ทีนี้เราเสร็จถาวรเลยนะ ได้พักยาวงี้ไม่โอเคนะคะ เพราะตัวคุณอะ เป็นคนที่ เวลาทำงานเนี่ยมีความกระฉับกระเฉงแล้วก็มีความตั้งใจมากๆ เป็นที่รักของคนร่วมงานหรือคนที่พบเห็นเพราะคุณอะ รู้จักสัมมาคารวะ รู้ผู้หลักผู้ใหญ่วัยเดียวกัน เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็ เหมือนกับคุณก็มีการที่ได้นึกถึง คนเก่าๆในชีวิตหรือคนเก่าๆในชีวิตของคุณน่ะ ก็จะมีเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยหรือการที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกรอบหนึ่งก็ได้ อันนี้พอดีโผล่ขึ้นมาเรื่องงานก็เลยต้องพูดไปก่อน หรือคุณกับเขาอะทำงานร่วมกันอยู่ด้วยก็ได้นะคะ แล้วทีนี้ไปดูด้านการเงินของคุณกันบ้างเป็นเช่นใด การเงินที่ผ่านมามันเงียบนะ มันไม่ work ทำทำบ้าง หยุดหยุดบ้าง ไม่สบายบ้าง พักตัวหรือบางคนน่ะ เป็นช่วงที่พัก เพื่อไปรักษา โรคโควิดก็ได้นะคะ เพราะมันมีไพ่เกี่ยวกับ The Hermit ขึ้นมา ไพ่ที่ เกี่ยวกับหมอ การรักษาพยาบาล ก่อนหน้านั้นมันไม่โอเคนะ แต่หลังจากเนี้ย หลังจากพักฟื้นแล้วอ่ะ หายดีแล้วอ่ะ ทุกอย่างจะเริ่มบรรเจิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือการเงินของคุณ คุณจะมีโชคเข้ามา มีโชคเกี่ยวกับงานของคุณนั่นแหละ แล้วก็อาจจะมีโชคในลักษณะที่ว่าการลงทุนได้นะคะ การลงทุนของคุณไม่ว่าจะเป็น ด้าน การเสี่ยงหรืออะไรของคุณก็แล้วแต่นั่นน่ะ คุณจะมีโชคนะคะ แต่ไม่ได้เน้นว่าจะต้อง ไปตรงนั้นเยอะ เพราะโชคส่วนใหญ่มาจากการทำงานนะคะ ที่มีประสิทธิภาพของคุณนั่นแหละนะคะ สุขภาพ เนี่ย High Priestess เนี่ยเป็น ไพ่เกี่ยวกับโควิดได้นะคะ อันนี้ต้องขอเตือนนะคะ เพราะว่าแจ้งไปตั้งแต่เมื่อคราวเมื่อกี้นี้แล้วที่ขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับเนี่ยไพ่เขาจะมาพูดว่าถ้าคุณมีการเดินทางหรือการทำงานที่จะต้องพบปะผู้คน ต้องระมัดระวังให้มากนะคะ โปรเทคตัวเองให้มากๆ แล้วก็มีเวลาเนี่ยส่วนมากเนี่ยให้อยู่ที่บ้านมันจะปลอดภัยมากกว่านะคะ อย่าได้ออกไปไหนช่วงนี้เลย ถึงแม้บางครั้งมันจะดูเป็นแบบอึดอัดบ้างอะไรบ้างเนี่ย เบื่อเซ็งก็ต้อง เบื่อเซ็งไปก่อนนะ มันน่าจะดีกว่าเบื่อเซ็งอยู่ที่บ้านนะ ดีกว่าไปโรงพยาบาลนะ เพราะเนี่ยเป็นไพ่ตัวแทนของโควิดนะคะ ทีนี้ไป การงาน การเงิน สุขภาพ โชคลาภ มีไหม โชคลาภของคุณมากับการทำงานล้วนๆเลย เสี่ยงทายได้บ้าง ไม่มากนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่าถ้างานของคุณอะที่ผ่านมามันมีข้อผิดพลาด หรือยังทุ่มเทไม่เพียงพอ ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจอีกสักนิดนึงนะ เพราะมันใกล้แล้วเนี่ย ใกล้จะประสบความสำเร็จว่าภาพในอนาคตเนี่ยดีด้วยนะคะ โชคลาภของคุณ ก็จะเกิดขึ้นจากการที่งานนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดี ผลงานเข้าตากรรมการ เข้าตาผู้จัดการหรือหัวหน้าแผนกได้นะคะ เพราะเกิดไพ่เนี่ย การลงทุนทุ่มเทของคุณอะไม่เสียเปล่าเลย เป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะคะ แต่บางครั้งเนี่ย ถ้าช่วงที่มีปัญหาหรือมีอะไรเครียดๆคิดอะไรไม่ออก พยายามอย่าได้กดดันตัวเอง พยายามเปิดตาบ้าง ผ่อนคลายบ้างนะคะ ทุกปัญหามันจะค่อยๆแก้ไขไปได้ ถ้าเรา ค่อยๆคิดค่อยๆทำ ถ้ายังหาทางออกไม่ได้ นะคะ ก็นิ่งๆไว้ก่อน เดี๋ยวมันก็คิดได้ ระหว่างนั้นผละไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ แต่ว่าไม่ได้ทิ้ง เดี๋ยว ให้อะไรต่างๆเนี่ย มันจะคลี่คลายแล้วเราก็ค่อยมาโฟกัสตรงนี้ใหม่ มันจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะคะ ภาพโดยรวมดีนะคะ แต่ไพ่ก็มาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อะไร ถ้าพักได้ก็ควรพักนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจังอ่ะนะ พักหน่อย เพื่อไปต่อนะคะ อย่างอื่นไม่มีปัญหานะคะ การเงินของคุณเริ่มจะดี การงานนี่ชัดเจน สุขภาพระวังนะคะ แล้วก็ อย่างอื่นไม่มีอะไรเสี่ยงทายได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ไม่มากก็น้อยเพื่อพูดเพื่อ เอาพอดีพอดีก็แล้วกันนะ ต่อไปไปดูด้าน ความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ เป็นเช่นใด ของชาวธาตุลมนะคะ ขอดู คนโสด เป็นเช่นใดนะคะ คนโสดคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นเช่นใด ดูคนโสดก่อนละกัน คนโสดตอนนี้เนี่ยตัวคุณนะ คุณโสดสนิทเปล่าวันเนี้ย มันเหมือนกับคุณน่ะมีการได้เริ่มต้นคุยกับ ใครบางคนนะ เพียงแต่เขาคนนั้นน่ะ นะ อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆช้าๆ หรือเป็นคนที่ <laughs> จะเรียกว่าไงตั้งกำแพงไว้ค่อนข้างสูงสูงนะคะเนี่ยนะ ทั้งที่จริงๆแล้วทั้งคู่อ่ะก็มีใจที่ตรงกัน The Lover แต่เขาเป็นคนที่ ยังที่จะ ใช้เวลากับด้านอื่นอยู่ไหม หรือว่าในด้านความรักให้เป็นรอง แต่ก็รักนั่นแหละแต่ยังไม่อยากให้ไปโฟกัสด้านนั้นเยอะหรือตัวคุณเองก็ได้นะคะตรงเนี้ย มันคือความเริ่มต้นความรักครั้งเนี้ย มีคนคุยเนี่ยมีคนคุยมีการได้คิดถึงกันด้วยนะคนโสด แล้วไปดูจริงๆเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณนะคะ เขาน่าจะอยู่ห่างที่ห่างถิ่นกับคุณปะคะ ไม่ค่อยได้พบได้เจอกันเวลาไม่ได้เจอกันก็โคตรคิดถึงเลยเวลาเจอกันก็ หมั่นเคี้ยวกันเองพูดจาไม่ได้ดั่งใจถามอย่างตอบอย่างเป็นเป้าแบบเนี้ยจะหาความชัดเจนก็ไม่เจอแต่ถามว่าจะทิ้งกันไหมก็ไม่ทิ้งก็ฟาดฟันกันอยู่แบบเนี้ย <laughs> ต่อมานะคะ มาดูคนรักเก่าเป็นเช่นใด คนรักเก่าของชาวธาตุลม คนรักเก่าของคุณเนี่ยตอนนี้เนี่ย เขาน่าจะมีการได้ไปคบกับคนใหม่ๆแล้วแหละนะเป็นคนที่ลองมาจากคุณอะหลังจากที่ได้เลิกกันไป หรือระหว่างที่คบกับคุณอะเพราะมันขึ้นไพ่7ดาบอะมีการแอบทำแอบซ่อนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังเดินหน้าในความสัมพันธ์กัน ไปได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ในนั้นน่ะตัวเขาก็ยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นไปได้หรือมันจะดีจริงหรือเปล่าเขาก็ไม่มั่นใจแต่รู้ว่ามันเป็นพลังงานที่สดใหม่อะ The Star เกิดขึ้น เพิ่งพบเพิ่งเจอกันในลักษณะที่ว่าอาจจะเพิ่งลงลึกในด้านความสัมพันธ์กันก่อนหน้านั้นก็ คือลักษณะที่ยังไงอะ ไม่ได้เปิดเผยอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณนะคะ เขาน่าจะตระหนักรู้แล้วว่าคุณน่ะน่าจะอยู่ในจุดที่ดีแล้ว แล้วเขาก็คงจะยากแล้วแหละการที่จะกลับเข้าไป แต่ดูแล้วเหมือนกับเขา move on ไปในลักษณะที่ว่าจำใจไป เพราะมันไปต่อกันไม่ได้จริงๆหรือคุณไม่เอาแล้วจริงๆเพราะพลังงานของคุณน่ะ มันดีมากๆเลยตอนที่คุณน่ะได้ผ่าเขาออกไปแล้วนะคะ แล้วตัวเขาก็ต้องพยายาม ทำตัวเองให้ดีขึ้นมาให้ได้เพราะไม่อย่างนั้นเขาก็จะแย่นะคะ คงทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละคงจะต้องแยกกันแบบนี้แหละนะคะ คนมีความรักบ้างเป็นเช่นใด คนมีความรัก ไม่ใช่สิ ต้องคนไอ้นี่ก่อน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พ่วงลงมาต่อจากคนโสดนะคะ เป็นเช่นใด ก็คงยังไม่ชัดเจนอยู่นั่นแหละ เพราะคนหนึ่งเนี่ย น่าจะเคย ผ่านการมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ แล้วทางคุณก็ต้องการรู้ความจริงหรือต้องการอยากจะรู้ว่าหลังจากนี้แล้วความสัมพันธ์นี้เนี่ย จะทำยังไงต่อ จะเลือกใครนะคะ ก็เข้าใจได้ว่าคนเก่าๆของเขาก็ยังพัวพันอยู่ ขึ้นมาชัดเจนขนาดนั้นน่ะนะคะ 5เหรียญกับ2เหรียญเนี่ยยังคงจะมาพัวพันอยู่ แต่เขาคนนั้นน่ะ อันนี้คิดว่าเลิกกันแล้วนะคะ แต่คนเก่าๆของคนของคุณน่ะยังมาพัวพันอยู่ แต่คนของคุณน่ะเขาก็นิ่งเงียบ เขาไม่ได้ว่าจะสานต่อ เพราะเขาคิดว่าเขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วอ่ะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละ เพราะว่าเขาคนคนนี้ถ้าลองเวลาตัดแล้วก็คือตัดเลยนะ ไม่ได้คิดที่จะ ทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ตัดเลยแล้วก็ต้องการไปต่อ เพราะเขาคิดว่าตัวคุณน่ะ น่าจะเหมาะที่จะเป็นคู่รักของเขา <laughs> นะคะ แล้วไปดูเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาอะรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ว่าเขา คิดว่าตัวคุณน่ะก็จะต้องมีการเอะใจบ้างหรืออะไรบ้างอะ ถึงแม้เขาจะไม่ได้เล่าให้คุณฟัง เขารู้ว่าคุณเซนส์ดี ว่าคุณจะต้องแอบระแวงว่าเขาอะ ยังลืมอดีต <laughs> ขอโทษนะคะ ยังลืมอดีตไม่ได้หรือเปล่า ยังมีการพูดคุยกับคนเก่าเพื่อจะย้อนกลับไป แล้วให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าหรือเปล่า ไม่นะคะ เขารู้ว่าคุณต้องคิดแบบนั้น แต่เขาจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดนะ แล้วคุณจะทำยังไงกับเขา คุณมีการซ้อมอกหักด้วยนะ แล้วก็บางครั้งอ่ะก็พยายามจะ เดินออกจากความสัมพันธ์เนี้ย เพราะคุณคิดว่า ฉันไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย หรือสภาพแบบเนี้ย คือไปเป็นคนในความลับ หรือไปเป็นมือที่สามอะไร ฉันไม่เอานะ ถึงแม้ฉันจะชอบเธอก็เถอะนะ แต่เชื่อได้ว่าสิ่งที่คุณตังหงิดใจอ่ะ คุณต้องคิดแล้วอ่ะว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้น ซึ่งมันก็จริงนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อ เขายังคงที่จะเริ่มต้นกับคุณในลักษณะที่ถ้ายังไม่ได้มาชัดเจนหรือยังไม่มีคอมมิตเมนต์กัน เขาน่าที่จะเริ่ม ทำงานในความสัมพันธ์มากขึ้นแล้ว เพราะเขาน่าจะเคลียร์พลังงานอันเดิมๆได้แล้วนะคะ เขารู้ว่าคุณรอเขาด้วย มาระยะหนึ่งแล้วด้วยนะเห็นไหม ไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นใด อยู่ห่างไกลกัน แต่มันไม่ใช่ปัญหา นะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะมา พูดคุยกับคุณมากขึ้น เพราะตัวเขาตอนนี้เนี่ยเขาพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ ที่ผ่านมามันยังเคลียร์อะไรไม่จบ ไม่อยากที่จะมีปัญหาเยอะก็ต้องไปเคลียร์ก่อน อย่างนี้ก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสำหรับคนมีความรักบ้าง เป็นเช่นใดนะคะ คนมีความรัก คนมีความรัก คุณเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆมาหรือเปล่าคะ นะ ถ้าคุณเดินออกมาแล้วนั่นก็คือการจบ เพราะคุณต้องการที่จะไปต่อข้างหน้า คุณใช้ในด้านความเข้มแข็งของจิตใจอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเดินต่อไปข้างหน้า คุณไม่สนหรอกว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่เป้าหมายของคุณมันชัดเจน ชัดเจนที่ว่า อะไรจบก็คือจบ ก็คือไม่ไปต่อนะคะ แล้วคนในใจของคุณเป็นเช่นใด คนในใจของคุณนะคะ ที่คุณดิวอยู่ในขณะนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ย เขารู้สึกหึงหวงคุณมาก เพราะคุณน่ะเป็นคนที่ดูดี แล้วก็เป็นคนที่ คือโดนใจอ่ะ เหมือนกับรู้จักอยู่ในที่ของตัวเอง ไม่เคยตามเขา ไม่เคยวิ่งไล่ ไม่เคยอะไร แต่จ้องที่จะตัดเขา <laughs> ไม่ใช่หรอก มันเป็นเพราะว่า คุณเป็นคนที่มีความชัดเจนอ่ะ รู้สึกยังไงก็จะพูดแบบนั้น ไม่เก็บ แล้วก็ไม่เคยตามเขาด้วย เพราะคุณมองว่า ถ้าเขาจะใช่คู่เรา หรือเขาจะจริงจังกับเรา เขาต้องเป็นฝ่ายที่ ทำอะไรให้กับเราบ้าง ตามบ้างในบางครั้งคือลักษณะการตามของคุณเนี่ย มันไม่ใช่ตามจิก แต่เป็นการให้ความใส่ใจและเป็นห่วงนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณ เขามองว่าไอ้ชีวิตโสดๆที่เขาเคยมีอ่ะ หรือเขาอยากใช้ชีวิตอิสระ ตอนนี้เนี่ย เขาใช้มาเพียบพร้อมละ เขาใช้มาพร้อมทุกอย่างละ ผ่านมาเรียบร้อย ตัวลงตัวเลือก เสร็จ ไม่อะ ละทิ้งมาหมดแล้ว ต้องการที่จะ ได้คนที่เป็นคนของเขาจริงๆละ ต้องการที่จะมาทุ่มเทกับตรงนี้ละ เพราะเขารู้ที่ผ่านมาคุณอะ ทำอะไรให้เขาหลายต่อหลายอย่าง แต่เขาไม่ค่อยได้ทำงานในความสัมพันธ์นะคะ แล้วแนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไป แนวโน้มก็คือ เขานะคะ เขาก็จะทำตัวมีเสน่ห์ใส่คุณ เพราะเขาอยากที่จะ ไปต่อกับคุณ เขาจะทำให้คุณอะไม่เหงาอีกต่อไป เนี่ยที่ผ่านมาคุณเหงา คุณรอ ไม่ใช่เพียงแต่คุณหรอก เขาก็เป็น แต่เขาเก็บทรง คำแนะนำจากไพ่นะคะ คำแนะนำจากไพ่ก็บอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะช้ามันจะผ่านการดูแลดูใจกันพอสมควรสุดท้าย เดี๋ยวอุปสรรคต่างๆมันคลี่คลายไปได้ถ้าไม่ใจร้อนซะก่อนนะที่ด่วนตัดไปอ่ะ เขาเนี่ยแหละจะเข้ามาขอโอกาสในความสัมพันธ์กับคุณหรือว่าบอกขอความรักจากคุณน่ะ ใช่จริงๆด้วยเพราะคุณน่ะเป็นที่หนึ่งในใจเขานะคะ เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้านะคะ คุณเป็นคนดีคุณจะได้รับความรักดีๆจากคนที่ดีๆที่ผ่านมาเขาใส่หน้ากาก เขาไม่เปิดเผยความรู้สึกหรือเขามีเรื่องที่ยัง ติดเมื่อในอดีตอยู่ต้องเคลียร์ให้จบไม่อยากให้คุณรู้เดี๋ยวคุณจะเครียด คุณเป็นคนดีคุณก็ต้องรักตัวเองให้มากๆนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่สมหวังในความรักหรือตัวเขาอ่ะ ก็ต้อง release your ex คนเก่าๆออกไปเพราะคุณกับเขาอ่ะจะต้องทำการเรียกร้อง soulmate หรือ กลับมารักตัวเองเพื่อดึงพลังงาน soulmate เข้ามานะวันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับดวงรายเดือนของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมรับฟังขอค่าครูโดยการ ไม่กดข้ามโฆษณาดูโฆษณานะคะแล้วก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เทียนหอมมีจัดจำหน่ายน้ำหอมดอกไม้ไทยนะคะโปรดูดวงอยู่ใต้คลิปด้านล่างสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมรับฟังสวัสดีค่ะบ๊ายบาย